สวัสดีคุณด้วยนะครับผม EasyGame TV ครับกับวันนี้ฮะเรามากันใน Hitman Blood Money บนมือถือครับ ผมบอกเลยว่านี่เป็นตำนานเกม PS2 ที่ห่างหายจากจอไปนานมาก แล้ววันนี้เขากลับมาครับกับ Hitman Blood Money บนมือถือเว้ยเดี๋ยวผมขอดู กราฟิกตั้งค่าอะไรได้บ้าง ขอเปลี่ยนสีได้ครับเปลี่ยนโทน ไม่รู้ว่าปรับให้มันภาพ low อะไรยังไงนะแต่ว่าเกมมาภาพแบบนี้น่าจะเล่นได้เกือบทุกเครื่องหรอมั้ง เกมน่าจะลง port ให้กับเครื่องรุ่นใหม่ๆแล้วนะรุ่นเก่าๆอาจจะยังเล่นไม่ได้แต่ถ้าใครอยากลองเล่นก็ ผม ลองกด ใต้คลิปดูฮะถ้าสมมุติว่าโหลดจาก Google Play Store ไม่ได้นะถ้าโหลด Play Store ไม่ได้ลองกด ดูลองดูใต้คอมเมนต์นะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ครับผม บอกเลยว่าเกมนี้นะฮะเล่นฟรีด้วยนะครับบน Google Play Store นั่นเองบอกเลยว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียตังค์กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะโหลดเล่นได้เลยครับเกมนี้ บอกเลยว่าน่าเล่นมากแต่ผมมาลอง test ระบบให้ทุกคนดูครับว่าระบบมันจะยังเหมือนกับใน Play 2อยู่ไหมครับแต่มันคือเกมของเครื่อง Play 2ในตำนานนี้เองนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเมื่อ
Welcome to the States,
กี่ปีอะเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยผมยังเล่นเกมนี้บน Play 2อยู่เลยนะแต่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ แม่งมาอยู่บน
47. This should be a straightforward operation.
มือถือแล้วครับ ไม่ว่าจะเกมบูลลี่หรือ GTA San นี้ฮะ
We need you to penetrate an abandoned amusement park,
มาอยู่บนมือถือก็หมด แล้วนะเดี๋ยวจะมีอีกหลายเกมที่มันลงบนมือถือแน่นอน
locate the owner, and take him out.
ครับผมเชื่ออย่างนั้นนะ ตอนนี้ผมขออนุญาตลอง test เกมก่อนแล้วกัน
The target
อันนี้จากที่เล่นมาเนี่ย
is a Joseph Clarence, also known as Swing Bill.
ต้องบอกควบคุมง่ายขึ้นเยอะฮะควบคุมง่ายกว่าตอน
An accident involving one of the rides at the park a few years back
Play 2 เลย เพราะว่า มัน touch screen เนี่ยมันทำให้เรา เล่นง่ายขึ้นนะ
forced him to close it down.
ระบบเลือกของจะ กดอันล่างส่วน
Our client has made a special request
ตรงหมัดก็จะ เป็นการหยิบของ
that the photograph you have in your possession be the last thing the target sees.
แล้วก็ โจมตี มีย่อมีกดชักปืน
Mr. Clarence has somehow become involved with a narcotics distribution ring,
พูดได้ ต้องบอกว่าชักอาวุธ นะฮะ เหมือนเลยอะ เนื้อเรื่องก็คล้ายๆกันกับใน
so the park may still have some amusement.
Play 2ไม่คล้ายดีคือใช่เลยเพราะมันคือเกมเดียวกันนะฮะ
Enjoy the ride, 47.
<laughs> ไอ้นี่มาเดินมาฮะแล้วผมก็จะทำการคุยกับมันก่อน อ๋อ skip คือการแตะจอค้างไว้ฮะ ป้าง แล้วก็ป้างอีกทีหนึ่งนะประตูก็จะเปิดโหจำได้หมดเลยฮะเคยเล่นใน Play 2อะโหยุคนั้นใครทันบ้างทุกคนโคตรคิดถึงเลยอะ คือกลับมาเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกว่า คิดถึงยุคที่นั่งเล่น Play 2อยู่เลยอะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวนี้เกมลงมาบนมือถือก็หมดแล้วนะครับ เปิดประตูไป ปิดไป ไอ้สองตัวนี้จะยืนอยู่ตรงกระจกโหผมจำได้เลยอะ วิธีที่จะจัดการมันสองตัวได้นี่ก็คือต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมครับ ถ้าออกไปเล่นแบบผมก็จะบู๊ไปเลยนะแต่ว่าตัวเองก็อาจจะตุยได้เหมือนกันนะฮะ วิธีที่ทำที่ดีสุดคือการหลอกล่อมันเนี่ย กดตรงของล่างค้างไว้เว้ยเพื่อที่จะเปิดหน้า interface เมนูของ กระเป๋าเรานั่นเองแล้วก็หยิบเหรียญมาคว้างครับล่อครับ เล็งไปทางขวามือครับให้มันเดินไปตัวหนึ่งนะ แล้วก็โยนแม่นๆนะ มันจะได้ตก แบบนี้ ดูกันว่ามันจะไปกี่ตัว อยู่เชิงครับ มันไป2ตัวครับเรียบร้อย ไม่น่าได้นะเดี๋ยวขอลองดู โอ้โหติดกันเกินอย่างนี้มันก็เห็นดิ เดี๋ยว คิดก่อน น่าจะต้องโยนลงไปข้างล่าง ตรงนี้ก่อน แล้วก็เปลี่ยนมา เข็มไปแล้วไปแล้ว ผมเปิด เอาตัวบนก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันจะเห็นไหมวะ ถ้ามันเห็นนี่คือบอทมันฉลาดมากเลยนะ เฮ้ยเห็นว่ะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเต็มขา โอ้ยน้ำแดงไหล โอ้ยไปเพื่อนเพื่อนหยิบปืนมาโอเค หยิบปืนมา แล้วก็วิ่งวิ่งหนีก่อนวิ่งเข้าก่อนวิ่งเข้าก่อนใจเย็นใจเย็นโอเควิ่งเข้าก่อนวิ่งเข้าก่อน เอาจากนี้ ตั้งหลักมาแล้วมันมาแล้ว เตะ ไม่โดนต้องยุกลุกขึ้นต้องลุกขึ้นหัวกระเด็นอะไรขนาดนั้นวะแม่ บีบีกันนะเนี่ย กระเด็นแรงอัดดีจริงๆเลยกระบอกนี้ ก็ล่วงไปหนึ่งฮะ เล่นสไตล์ผมก็คือสไตล์ Hitman บูครับ Hitman เนี่ยเขาต้องลอบเร้นใช่ไหมคือเกมนี้มันก็เป็นเกมแนวลอบเร้นแหละแต่ว่าผมเล่นทีไรไม่เคยลอบเร้นกับเขาเลยฮะ ลอบเร้นไม่เป็นนะประตูหายป่ะเอาอยู่นู่น จำไม่ได้แล้วเล่นตั้งหลายปีแล้วลืมเลยฮะเอาเปิดดิ เกมนี้วิธีเปิดประตูคือทัชตรงประตูอะแตะหน้าจออะแตะประตูไปเลยฮะมันจะเปิดครับ ไอตัวนี้เป้ง ไอตัวนี้ผ่านมากี่ปีกี่ปีเนี่ยก็ยังไม่รู้นะว่าต้องช่วยมันยังไงอะกดไม่เป็นนะฮะ อ๋อนี่จิ้มแตะเพื่อลากทำไมก็ไม่รู้ มันเฮลมีอ่ะ มันจะช่วยมันยังไงวะ วิธีที่ช่วยที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือ คงจะต้องเป็นการแบบ อ่ะฮะ แล้วก็อ่ะฮะเตะ กูช่วยให้มึงเงียบได้ก็พอแล้ว นะฮะ มีอาวุธอะไรไหมไม่มีนะไป เราไปกันต่อดีกว่านะครับ โอ้โหเฮ้ย มาก่อน เพลงตรงนี้นะครับเอาจริงตอนเล่นแรกๆตอนอยู่สมัยเพทูเนี่ยผมหาทางไปไม่ได้นะ ถ้าไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้มันปีนได้นะต้องไปเปิดไอ้ YouTube ดูเอาอะ <laughs> ต้องถามเพื่อนเอานะนี่ วนๆตรงนี้นานมาก แต่รอบนี้เราเล่นมาแล้วเรารู้หมดเอ้ยภาพเดี๋ยว เงี้ยประตูตรงนี้ครับ จากนั้นเปิดมาทำการเช็คโป้งเช็คโป้งไงมีการวิ่งหลบหลังประตูหนึ่งช็อต <laughs> รั่วจัดเลยอ่ะ เฮ้ มันจะมีตัวข้างนอกใช่ไหมเราต้องเอาไอ้สองตัวนี้ไปซ่อน ต้องทำการซ่อนในสองตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็แอบในตู้นะครับแล้วมันจะ เดินเข้ามานะครับตอนนี้มันยังไม่เดินเข้ามางั้นผมขออนุญาตเอามันไปซ่อนแป๊บ โอเคซ่อนเสร็จแล้วฮะตอนนี้เราก็ซ่อนครับ แล้วมันเดินมาใช่ไหมครับเราก็ทำการมันทำคีย์การ์ดตกไปแล้วครับอ๋อจะอีตัวเองแป้ง เอาบีบีกันยิงแม่งครับผม มาทำการ หยิบคีย์การ์ดมันก่อนอยู่ไหนวะตรงนี้ หยิบมาแล้วทีนี้ก็ทำการ เอากระบอกนี้มาด้วย <laughs> อันนี้ขอพกติดตัวไปด้วยได้ไหมอ่ะ อันนี้มันไปไงวะ อ๋อ มันต้องคีย์การ์ดกดนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดก่อน กดไงวะอ๋อนี่เจอแล้วปุ่มขึ้นมาตรงนี้เอง แล้วก็ทำการสวมชุดพิฆาตครับ โอเค ไม่มีการจับโหมันเป๊ะแล้วพี่ นี่รูดตรงนี้แป๊บ เรากดทัชไปได้เลยนะทุกคนเฮ้ยมันมาละ ผมขอทำการโยนเหรียญล่อมันก่อนนะกัน ไหนวะเหรียญ นี่เจอละ อึ๊บแล้วก็ทำการ ขว้างเหรียญไปฝั่งนู้นดิดูดิมันจะหันไปไหม ฮึบ เอาขว้างไม่ถึงอย่างรั่ว จะหลอกล่อเอ้ยว่าแต่จะหลอกล่อมันทำไมเนี่ย ก็ผมใส่ชุดหมอมา <laughs> ลืมไว้ใส่ชุดหมอมาปลอมตัวมานี่หว่าเดินไปหามันได้ เป็นไรไหมพี่ใจเย็นนะ อย่าควักนะ พี่อย่าควักนะ มึงไม่ควัก กูควักเองนี่ไงเอ้า เฮ้ยข้างล่างมันเห็นโอ้ยฝั่งนู้นมันเห็นครับโอ้โหมีสองฝั่งเอ้ยมันยิงกันยับเลยเฮ้ยมันปิ้วๆมาเดี๋ยวผมขอกลับไปเอาของดีก่อน รูดเปิดไม่ได้เปิดยังไง อ๋อต้องรูดการ์ดใหม่อ้าวเฮียกูต้องรูดการ์ดใหม่เอากูรูดก็ได้เอากูรูดใหม่เอาไปเอาการ์ดใหม่เอ้ยไปเอาของดี ปึ๊บมาเจอกูหน่อยดิ ชึกชักอ้าวประตูปิด <laughs> เดี๋ยวประตูปิด นี่มาเจอกูหน่อยเฮ้ยอะไรมามันจะบอกปังเอาให้ดิมันอยู่ตรงนี้หรอ มันจะปังเอาให้อีกนี่ไงไม่โดนไกลไปมึงด้วย มึงไกลไปหรอไกลโอ้โหไกลไปไกลไปว่ะทุกคน ไม่ไหวมือ นี่กูเรื่องรู้เรื่อง ไม่รู้หมดยังน่าจะหมดแล้วฮะ เราไปต่อเลยครับเราไปไวเลยนะ Hitman คนนี้ครับไม่มี ทำทรงแบบรอบนี้อะไรทั้งนั้นครับเรามาเป็นเมอร์เปลเรามาเป็นเมอร์เปล ยกของยกอะไรยกไปทำอะไรอ๋อมันต้องยกไปตอแหลใช่ไหม ยกไปแบบหลอกล่อ ว่าตัวเองแบบเฮ้ยผมมาขนของอะไรอย่างงี้โอ้ยไม่เอาผมบู๊อย่างเดียว เอา นี่มาแล้วก็เก็บเหน็บไว้ก่อน ผมไม่มีรอบเลนอะใส่อย่างเดียว อะไร
I can get the money switched.
อ๋อมีอะไรเนี่ยฉากมีอะไรมาให้ดูไม่ดู skip อย่างเดียวเดินไปสังหารเป้าหมายเท่านั้นครับ Hitman คนนี้ ผมมานี่ เอ้ยมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ทำการ นี่เลยเจอไปลงเงียบ เอาเฮลิคอปเตอร์ เอานี่ไงนี่ไง ไม่โดนเหรอเอามึงเอ๋ออะไรล่ะมึงเอ๋ออะไรล่ะรถผ่านหน้าบ้านกูเฮียดังด้วยเอามึงเอ๋ออะไรล่ะเอ๋ออะไรล่ะ เฮ้ยมีระบบตัดไฟทำการตัดไฟก่อน เอามันมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยใจเย็นมึงเลิกตัดไฟก่อนเฮ้ยมันมาแล้ว มึงเอาออกก่อนออกไม่ออกเอามาเจอกูหน่อย เชกปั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 กเรียบร้อยมึง รู้สึกว่าตัวละครเรามันจะยิงได้เร็วกว่าตัวศัตรูนะแล้วมืดตึ๊บเลยตัดเพื่ออะไรเนี่ยเอ้ยตัวนี้ยังไม่ร่วงอ่ะ เฮ้ย ลากทำไมล่ะกูจะเก็บของโอ้ยเกม ซ้ำแม่งด้วย เรียบร้อยหลับยัง จะหยิบกระสุนครับไปหยิบขาเข้ามาทำไมล่ะขาผมพี่ใช่ไหม เดี๋ยวต้องอย่าไปยิงมั่วนะพวกเนี้ย เราโดนตัดคะแนนเฮ้ยมึงเหรออ้าวไม่ใช่อ้าวมั่วกูมั่วจนได้กูเพิ่งพูดเมื่อกี้อย่าไปยิงมั่วยิงแล้ว แหมปืนบีบีกันมันลั่นครับโทษทีกระสุนพลาสติกฮะ เปิดไป อะไรโอ้ยเบื่อมันจะขึ้นมาขวางเลยทุกคนมันจะขึ้นมาขวางเพื่ออะไรอ่ะแบบจังหวะกำลังจะ เดินเดินอยู่ขึ้นแปะขึ้นแปะมาให้อ่านเรื่องหนาพี่แล้วอ้าว เอาไปหยิบอ๋อหยิบปืน อันนี้ไม่เอาเอานี้ มึงเจอกู นี่ไงนี่แน่หลับดิมันยืนเยี่ยวหรือมันทำอะไรของมันวะ แปลกว่ะเอาจ้าเอ๋ตัวเองเดินเข้ามาเต็มเกมกราฟเลยงั้นกูขอลูดเลยแล้วกันไป เฮ้ย มันขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย โอ้โหหมดเท่เลยกำลังจะโผล่มาลูดรอ ขึ้นมาอีกแล้วมันขึ้นมาให้อ่านอะไรตอนกูกำลังจะยิงโอ้ย อ่ะหยิบมันไม้หยิบขาอีกแล้วจะหาปืนหน่อยหยิบขาก็อีกแล้ว ระบบมันยังสำหรับผมนะคือเกมมันยังควบคุมค่อนข้างยากอยู่นะ มันยังปุ่มมันยังดูไม่ค่อยชินอ่ะอ้าวไม่อะ cutscene ใหม่อะ <laughs> เฮ้ยมันจะขึ้นมาโปะอย่างนี้เลยเหรอใจเย็นดิพี่ ไอเราก็จะเล่นเร็วซะด้วยดิ เดี๋ยวควักสไนออกยังไงวะต้องกดเข้ากระเป๋าไปใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่ กดเข้ากระเป๋าแล้วก็ดึงสไนออกมาก่อนนะครับ ทำการ ทำไมหน้าจอมันต้องมีอีกฝั่งนี้โผล่ขึ้นมาด้วยเนี่ย เล็งก่อน ชึกชัก โป้ง เรียบร้อย เรียบร้อยมันเดทอ้าว แล้วคือมึงจะให้กูเล่นครึ่งจอเพื่ออะไรเนี่ย และจะพับคืนยังไงอ้าว กูงงกับเกมนี้มาก แล้วผมจะต้องพับคืนยังไงเนี่ยอ้าว มันให้กูทำอะไรกูงงไปหมดเลย <laughs> คือกูจะต้องเล่นครึ่งอ่ะทุกคนโอเคนะเราไปครึ่งจออย่างนี้ล่ะ ไปบวกครึ่งจออย่างนี้แหละไปต่อ <laughs> งงมากเลยอะทำไงกดจะไม่เป็นเลยอะ มันจะมี ผมจำไม่ได้แล้วต้องไปไงต่อวะ ลงมาข้างล่างเหรอ เฮ้ยเจอตัวนึง เฮ้ยไม่เห็นเรา เดี๋ยว เอาปืนพกมาก่อนโอ้ย เอาปืนพกมาก่อน ปังปง ปง เรียบร้อย เด็ด ไปต่อเลยครับผมเราไม่รอ เราไปต่อเลย แล้วอีกฝั่งซ้ายนี่ช่างแม่งแล้วกันนะ ไปเลย ผมก็ลืมไปแล้วเล่นยังไงแต่ผมจำได้ว่าเดินมาตรงบ้านหลังนี้แล้วก็ยิงบอสนั่นเองใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแล้วมึงยืนทำอะไรนี่แน่ เฮ้ยคนนี้ไม่เกี่ยวปล่อยไป ใครไม่เกี่ยวช่างมันเฮ้ยขวางวะเฮ้ย อ๋อดูมันทำไมมันชอบขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะผมจะเล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยขึ้นมาขัดขวางมา
Who the hell are you?
เออบุชเบเป็นตำรเฮ้ยนายเป็นใครเนี่ยเฮ้ย
How'd you get in here? Carol Ann!
ล้นนายมาทำอะไรที่นี่
My client has hired me to show you this photograph.
เฮ้ยล้นทำไม ฉันไปจัดการนายแล้วเตรียมตัวตายคือ
I don't understand.
เพื่ออะไรวะกู
My client has asked me to ensure it's the last thing you ever see.
พูดเพื่ออะไร กูก็พากไป ด้วยเอา พูดไปเรื่อยด้วย
Please,
ทำการ
look at the photograph, Mr.
จัดการเลย 47
Clarence.
เอ้ยพูดอะไรกันเยอะแยะ มันมอบแล้วทุกคน
Please. Haven't I suffered enough?
เราต้อง ทำการ สไน
Don't you think I know how much?
บึ้ มแม่งเลย ไปหยุดพูด อย่าพูดเยอะ เราก็ทำการปีนหนีเข้าไป หนีไปเลยช่างมันไม่สนใจใคร เอาในที่สุดมันก็ลงมันก็หายไปแล้วไอ้ฝั่งซ้ายนะหายไปสักทีนะ ปึ๊บกระโดดเข้ามาแล้วตรงนี้มันจะมีอีกตี้หนึ่งถ้าจะจำได้ตรงนี้จำได้ แล้วมันกดไอ้ยังไงนะกูจำไม่ได้ละ อาจเป็นว่า รัวแม่งเลยแล้วกันคิดอะไรเยอะนะครับฝั่งนู้นมีไหมไม่มี กาลงไปแค่นั้นแหละนี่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 อ้าวนั่นไม่เกี่ยวนี่มัวเลยกูเนี่ย กาดไปทั่วครับซัดให้หมด แล้วเราก็เดินออกจากที่นี่อย่างสวัสดิภาพ เรียบร้อยครับโอ้ ก็จำได้หมดอะคือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยครับ เกมนี้แบบว่าคิดถึงทำให้คิดถึงวัยเด็กมากโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมานี้ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม